สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้อ้อมจะพาเพื่อนๆมาทำการวางไข่8ฟองไว้บนข้าวสารพร้อมกับเหรียญ9บาทนะคะ เพื่อที่จะเรียกความอุดมสมบูรณ์ ความมีกินมีใช้ ความสุขความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในบ้านของเราให้ไม่ขาดสายนะคะ ไข่นี่ก็คือเปรียบเสมือนความอุดมสมบูรณ์นะคะในบ้านคนจะต้องห้ามขาดไข่เด็ดขาดนะคะ คนจีนเขาถือค่ะ และเลข8ก็คือเลขมงคลนะคะ เป็นเลขที่มีการไหลเวียนแบบไม่มีสิ้นสุดก็คือความร่ำรวยไม่มีที่สิ้นสุด ความมีกินมีใช้ ความอุดมสมบูรณ์แบบไม่มีสิ้นสุดอย่างนี้นะคะ หากบ้านไหนที่รู้สึกว่ากำลังติดขัดเรื่องการงานการเงินหรือว่าเรื่องสุขภาพซื้อหวยก็ไม่ถูกทำอะไรก็รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยเจริญงอกงามไม่เจริญรุ่งเรืองกับเรื่องธุรกิจก็ดีอย่างนี้นะคะ ให้ลองทำแบบนี้ดูนะคะ ให้นำไข่มาวางไว้บนกับข้าวสารพร้อมกับเหรียญ9บาทนะคะ วิธีทำก็คือมีดังนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนำข้าวสารมาใส่ภาชนะไว้นะคะ แล้วก็นำไข่ไก่มา8ฟองนะคะ ให้เลือกไข่ไก่ที่ไซส์สวยๆอ้วนๆหน่อยก็ดีนะคะ เพื่อนๆเพื่อความอุดมสมบูรณ์นะคะ และจากนั้นก็นำไข่ไก่ วางลงไปบนข้าวสารนะคะ เมื่อวางไข่ไก่ทั้ง8ฟองไว้บนข้าวสารแล้ว จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนำเหรียญบาท9เหรียญมาวางไว้บนข้าวสารนะคะ เมื่อวางไข่8ฟองและเหรียญ9เหรียญเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนำภาชนะนี้ไปหาที่ตั้งวางไว้ที่ใดก็ได้นะคะ อาจจะเป็นโต๊ะกินข้าว หรือว่าโต๊ะที่ทำงาน หรือว่าหน้าที่ทำงานก็ได้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ จะดีที่สุดนะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกก็ตามที่เพื่อนๆสะดวกที่จะหันไปเลยนะคะ แต่สำหรับอ้อมแนะนำให้หันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะและของอ้อมก็คืออ้อมตั้งไว้บนโต๊ะทานอาหารกันนะคะ ก็คือโต๊ะกินข้าวนะคะ จากนั้นให้ตั้งนะโม3จบค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังนำมาเงิน ธัมมังนำมาทอง สังฆังนำมาของ เอหิมะมะ สาธุขอให้ไข่มงคลนี้ จงช่วยดูดทรัพย์ ดูดโชคลาภ ดูดความอุดมสมบูรณ์ ความมีกิน ความมีเก็บ เข้ามาในบ้านของข้าพเจ้า บ้านเลขที่ บอกบ้านเลขที่ของตัวเองไปด้วยนะคะ ขอให้บ้านของข้าพเจ้ามีแต่ความอุดมสมบูรณ์ มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีกินมีเก็บมิขาดสาย จะกระทำการอันใดก็ขออย่าให้ติดขัด ขอให้การประกอบธุรกิจ ประกอบการงานเจริญรุ่งเรือง ขอให้มีโชคมีลาภ ถูกหวยรวยเบอร์ เงินทองไหลมาเทมา ร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงกันทั้งบ้าน สาธุ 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 และจากนั้นเราก็จะตั้งไข่ไว้อย่างนี้นะคะ ตั้งไว้ให้ครบ 7 วันค่ะ แล้วค่อย ลาไข่แล้วก็เหรียญนะคะออกมา บางคนจะนำมาทำอาหารทานเองก็ได้นะคะ ไข่นี้จะนำมาทำอาหารทานเองก็ได้ หรือว่าจะนำไปทำอาหารไปถวายวัดก็ได้นะคะ จะต้มจะตุ๋นจะทอดไข่เจียวแล้วนำไปถวายวัดก็ได้ ส่วนเหรียญ9บาทนี้นะคะ ก็ลาออกมาและนำไปหยอดตู้บริจาคที่วัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้ค่าน้ำค่าไฟที่วัด หรือว่าจะไปทำทานก็ได้นะคะ ไปทำทานให้กับคนขอทานก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการต่อยอดบุญให้ชีวิตของเรามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ คำพูดที่จะลาไข่และข้าวสารนะคะ ก็คือสาธุข้าพเจ้าขอลาไข่และข้าวสารนี้มาไว้ทานหรือไว้ทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลของข้าพเจ้านะคะ และเหรียญ9บาทนี้ข้าพเจ้าจะนำไปทำบุญทำทาน ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้า สาธุ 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 ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะสำหรับพิธีการวางไข่ไก่8ฟองไว้บนข้าวสารพร้อมกับเหรียญ9เหรียญนะคะ อ้อมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ
และก็ขอให้เพื่อนๆท่านใดที่ทำวิธีนี้แล้วก็ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้มีกินมีใช้มีความอุดมสมบูรณ์มิขาดสายให้ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์กันทั่วหน้านะคะ สวัสดีค่ะ